乗せてつけて。
ここに乗せてもらう。赤い線のここに乗せてもらう。
เอาตัวนี้
センターがね、センター
ตรงนี้เป็น center เลยนะครับแล้วก็เอาตัวนี้มาวางここは
ต้องทุกกระบอกไหมที่เหลือไว้25 เซน
全部直径25センチ残す感じ。
いや、そんなことはない。それは今回の関係ねえから。つけるものによってみんな違ってくるわ。向こうの煮付けによって違ってくる。
อะไรด้วยครับตรงนี้มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ
でもตรงนี้เป็น option
ใหม่ไปเลย
ไปเลย
心配いらないですよね。これ使います。
ก็ยังบ่เข้าใจอีกอยู่
อย่าไปรอ
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าใจเย็นๆ ตัดรวดตัดรวดมาดิ
เขาบอกให้เล่นไปตัด
เสียจัดการบรรยายเห็นนั่นเนี่ยได้ไว้ ยกขึ้นยกขึ้น
มาเรียบแหมมัน เรียบแหม แม่นบ่ นั่นคือ ตัวนั้นเดี๋ยวไปเฮ็ดให้มึงไปเบิ่ง จำเลย เอาลวดมาดิ เอาลวดมาเสือก เอาลวดมาเสือก
บอกให้เรียบบอก
เอาฟากมาก็ได้ ของเฮา เอาฟากมา
แต่ยโสธรเราจะตัดให้สวยๆเรา แจกอีไซแล้วเอิญมาดิ เอิญมาสิมาดิมาหามารับ
ตัวหนึ่งว่าอยากได้ปะได้ เอาลวดนั่นเอาไว้ดีไม่สิอยู่ ใส่แล้วก็คือกดไว้ นี่แหละ
มันไฟฉายโต มัน
ติดต่อจะม้วน
ติดต่อแม่น นี่เขาได้เฮ็ด
อันนี้
เขาบอกดีที่ว่าต้องเฮ็ดให้ข่อยแบบนี้บอกดีใช่
แล้วบอกไป
เพราะว่า ผมไปพุ่น
ไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
โอ้ไปญี่ปุ่นมา
แต่ว่าของบ้านเขาแจ้งเขาสิ ใส่ไม้แล้วกึ่งเอา
ทำไมคือเรา
กึ่งเอาแล้วตอกซะเนาะ
มื่นเก่าไว้สิ มื่นเก่า เจ้าเลยบ่ฮอดเลยบ่
19,000แล้ว งดยาวเลย
บอกว่าย่านมันแล่นไปผมบอก
บ่ ลวดน้อยเดียวซื้อมันจอ
สิเรียนไปใส่ก็คุกไปอยู่ไป
แล่นด้วยกันมือกล้องแล่นน้ำเหลือ
กินข้าวไม่พูดหน่อย เขาจะให้
มีเท่าใดคือ เอาออกหมดแล้วก็ซ่าไว้
เออเสียบ่นี้บ่
เออเขาใส่เทื่อละอัน
มันยัง มันอยู่ในม้วนไหน ตัวหาตองหานั่นบ่
ไม่เลยเล็ก
ม้วนนั่นบ่
เล็กเบิด
มากเลย
เมื่อเรียกว่าหมด
ตัว ผ่านเลยติดต่อ ลูกลูกลงเบิดแห้งเลยลูกเลย ฮัลโหล
เขาจะอัด
ฮัลโหล
สิวอัดอะไรเนี่ย
มาเรื่อย เออ มาอีก มาเรื่อย
อย่าให้เด้อถ่าย อย่าเรียกว่าเขาตัวมึงเลยออกมาแก เขาเข้าไปก้อนตัว ลอยปุ๊บไปแล้วก็เป็น งาม เว้ยเว้ยบนกล้องมา จำมาดีนะ ว่าให้แม่เลยด้วย ยอด
หมุน
ผ่ายุทธา
อะไรหมุนหมุนเนี่ยมันติดออกมาเลยเนี่ย เขาปิดหูไว้แล้วเพิ่นมาเบิ่งแดกกับรถแม่นบ่ แม่นบ่ ติดบ่ นี่มันติดผ่าเลย
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ทางล่ามแล้วก็ช่างจากญี่ปุ่น เขาก็กลัวอยู่เรื่องนึงก็คือว่า
เพื่อไม่ให้มันติดนะครับเป็นการป้องกัน ให้ช่วยเตรียมกระป๋องเบียร์หรือกระป๋องน้ำมันลมไว้ก็ได้ เพราะว่าจะมาเป็น cover ตัวที่มันเป็นดอกไม้ป่า
ตรงควรสีตรงที่ห่างมันใช่ไหม
色煙玉のをカバーするような感じ。
そうそう。
ใช่ครับ
ได้อย่าหาให้
หากระป๋องโคกมาพา
ผ้าเราใส่หยังกิน
พาขอบมองลูกหนูมองลูกหนูไฟเขานะครับเขาอยากมันใหม่มันอาจจะต่ำ
これ
แรงของมังกร
これこの逆にならないから。
มีตัวคำว่ามังกรแล้วก็มีคำว่า พลังความ
こうだね。
ความแรง
今さ
ล่ามล่ามล่าม
これが噴射口でここに引っかかってるわけ。ここに引っかかんねえから。ここに。
妹。
今こう
โอ้โห
今噴射口ここでここに引っかかんねえから。
มันฮ้อน พวกมันฮ้อน เขาติดจุดความขึ้นมาลูกพวกลูกหนูมันอยู่
อย่าห้ามผมไม่อยู่ ถ้ามันเสียบไส้ทะลุ
ห้ามผมห้ามหัวข่าวดิ
ここにここについてるからみんな引っかかってる。
ถ้าไม่พลิกเนี่ยมันก็จะติดหมดเลยครับก็ต้องพลิกจรวดเข้า
พลิกจรวด
ด้านใน
ถ้าเมื่อจริงจูดแล้วหนึ่งก็ได้
ครับผม
แต่ว่าจูดความ หางมันไปทางเหลวไปทาง
ทดลองเบิ่งก่อน
ทดลอง
เนาะ
なんだかのわかんないけどオッケー。なんだかのわかんないけどオッケー。
ก็พูดนี้เราพ่อนาถ้า
うわ、尻尾引っ張っちゃって大丈夫なの？そこよそこ。見ろか。上にがあるってこと。
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้วนะคะ
นี่คือตั้งแต่สมัยโบราณนะจุดแบบนี้
ตอนนี้ใช้วิธีการจุดแบบดั้งเดิม original นั่นคือจุดกระนวน กระนวนหรือชนวน
แรงกันแรงเขาโบแรงโบแรง
พวกไม่ไงบังไว้เด้อน่ะซ้อ
ลุ้นจังเลยค่ะว่าจะขึ้น
รู้เลยครับกลิ่นมันเข้าหุ่นรังครับ
โอ้โหเป็นอย่างสวยงามครับ หายไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
เห็นแต่หมอแล้วก็ควันนะคะ
เข้าขี้ผ้าไปแล้วเห็นใจตายครับท่านผู้ชมครับบ้านนี้ยังไม่มีลูกเล่นนะครับ
ยังครับเป็นลูกทดลอง
คือจะทดลองว่า
パラシュートを開くようにしたいわけだよね。
อันนี้คืออยากจะให้ร่ม
花火がパッと出た
ตรงที่มันระเบิด
นี้มันก็ชนวนออกเลยนะชนวนออกชนวนก็ต้องต่อตรงจุดระเบิดตรงนี้ใช่ไหมพอดีไหมจุดนี้
โง่電線
จุดระเบิดพอดีไหม
のはできます。タイミングとしてそのパラシュートが
大丈夫だ。それは大丈夫。
それを見たかっただけだから今ので大丈夫。
うん
今ので大丈夫。
ได้ครับได้เลยครับ
ว่าต้องควรอะไรอย่างจุดสูงกันอีกใหญ่มันก็ว่าลักษณะ
ตรงสุด
นี่หุ้ยมัน
อันนี้คือมันบ่แน่นอนว่ามัน
ดิน สีเขียวแล้วก็เขาก็จะ
หูมันตีบ
ติดไอ้ร่มชูชีพกลาง